สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nymph Magician นะคะ พบกับทรายอีกแล้ว วันนี้ทรายจะพาเพื่อนๆมาเปิดไพ่เช็คดวงนะคะของชาวราศีกุมตลอดทั้งปี 2565 นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักนะคะ หรือว่าเรื่องสุขภาพนะคะ แต่ก็ขอเตือนไว้ก่อนว่าถ้าเกิดใครไม่ชอบคลิปยาวๆนะคะ ก็กด ข้ามไปได้เลยนะคะ ไม่ว่ากันนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะไปดูการทำนายก็ต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่าผู้ทำนายไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นแค่คนอ่านไพ่ไม่มีการทำนายใดถูกต้อง 100% อย่ายึดการทำนายเป็นสรณะ หรือนำไปตัดสินอะไรในชีวิตของเรา การทำนายในวันนี้ก็จะเป็นพลังงานภาพรวมดวงรวมนะคะ ไม่ใช่ส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ฟังเพลินๆกันไปนะคะ ส่วนใครที่ต้องการนะคะจะปรึกษาปัญหาส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นการงานนะคะ การเงินความรักหรือเรื่องสุขภาพ ก็ทักมาได้ที่เพจ Nymph Magician มนนางไม้หรือ Line แอดที่สายทิ้งไว้ ใครที่ไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ราศีอะไรไซก็ใส่ข้อมูลไว้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณจริงๆนะคะสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปของช่อง Nymph Magician แล้วช่วยกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทรายจ้า โอเค เราไปเปิดไพ่ของชาวราศีกุมกันค่ะ ถ้าเกิดนานนะคะเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะนะคะ ผ่านไปได้เลยนะคะ บางคนเนี่ยไม่ชอบคลิปที่นานๆ เราไม่ว่ากันนะคะ เริ่มต้นมาด้วย 9ไม้เท้านะคะ พลังงานแรกของคุณ 1เหรียญ 7ดาบ โอเค 2ดาบ The Magician นะคะ 10ถ้วย The Chariot 4ถ้วยนะคะ 6เหรียญ เราจะทำนายกันนะคะตั้งแต่เดือนมกราไปจนถึงเดือนธันวาคมนะคะ 2565 เลยนะคะ The Hangman The Death นะคะ อัศวินถือดาบนะคะ แล้วก็ไปสุดท้าย The Empress นะคะ มาไล่ไปที่เดือนมกรานะคะ ได้9ไม้เท้านะคะ เดือนนี้นะคะ รู้สึกว่า คุณจะมีการ ตั้งการ์ดตั้งกำแพงนะคะ ไม่ให้ตัวเองเจ็บตัวนะคะ ไม่ว่าจะในเรื่องความรู้สึกความรักการงานหรือการเงินนะคะ เหมือนว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณเจ็บตัวไปเยอะนะคะ อาจจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือความรักก็ได้นะคะ ความรักเนี่ยก็อาจจะ อกหักโดนปฏิเสธนะคะ โดนหักหลังนะคะ การเงินเนี่ยนะคะ อาจจะดูแล้วอาจจะโดนโกงโดนยืมแล้วไม่ได้คืนนะคะ ในช่วงปีที่ผ่านมานะคะ การงานเนี่ยก็อาจจะมีการแบบ โดนแทงข้างหลังโดนแย่งงานนะคะ จนทำให้ตอนนี้คุณตั้งการ์ดแล้วนะคะ พอถึงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยรู้สึกว่าอะไรดีๆนะคะ เริ่มมีโชคเข้าข้างมาแล้วนะคะ เดือนนี้ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้นะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ถ้าได้โชคก็เป็นโชคเล็กๆน้อยๆนะคะ นะคะ การงานนะคะก็เริ่มดีขึ้นนะคะ ก็จะเด่นเรื่องการเงิน การเงินก็เริ่มดีขึ้นนะคะ แต่ว่าไม่ใช่แบบการเงินก้อนใหญ่ๆนะคะ ก็จะเป็นการเงิน ก้อนเล็กๆนะคะ ที่จะได้มานะคะ ก็จะช่วยประคับประคองเราไปนะคะ ในเดือนมีนานะคะ เหมือนแบบคุณ ไม่กล้านะ ไม่กล้าตัดสินใจนะคะ มีนากับเมษาควบกันเลยนะคะ7ดาบกับ2ดาบนะคะ เหมือนคุณเก็บซ่อนนะคะ ความรู้สึกการกระทำนะคะ แล้วก็ไม่กล้าตัดสินใจนะคะ เรื่องงานก็ไม่กล้าตัดสินใจนะคะ ถ้าเป็นเรื่องงานก็ ก็ไม่กล้าตัดสินใจไม่กล้าแสดงออกนะคะลังเลนะคะ เรื่องความรักนะคะ ก็อาจจะแอบชอบคนอื่นนะคะแอบชอบเขาอยู่แล้วก็ไม่กล้าบอกเขาไปนะคะได้แต่แอบชอบนะคะ เรื่องการงานก็เช่นเดียวกันนะคะก็ไม่กล้าแสดงความสามารถที่แท้จริงของตัวเองออกมานะคะในเดือนมีนาเมษานี้จะเป็นช่วงเวลาที่เหมือนไม่กล้าตัดสินใจไม่กล้าทำอะไรนะคะ อาจจะ ยังมีข้อมูลไม่แน่นพอนะคะหรือว่ารู้ไม่จริงนะคะก็เลยไม่กล้าที่จะทำอะไรนั่นเองนะคะพอมาเข้าเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เริ่มดีขึ้นเหมือนคุณกล้าตัดสินใจแล้วหลังจาก2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ คุณไม่กล้าตัดสินใจพอเดือนพฤษภาคุณบอกฟันโชะเลยตัดสินใจกล้าพูดออกไปกล้าที่จะสื่อสารนะคะ กล้าพูดกล้าสื่อสารนะคะซึ่งมันก็เป็นผลดีสืบเนื่องมาเลยนะคะในเดือน มิถุนายนนะคะพอเราสื่อสารออกไปได้10ถ้วยนะคะแสดงว่าคนที่เราสื่อสารคนที่เราพูดคุยด้วยเขาเข้าใจเราเขาเห็นด้วยกับเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องความรักนะคะ เขาไพ่เขาบอกเลยให้เราสื่อสารออกไปให้เราพูดออกไปนะคะอย่าลังเลนะคะพอพูดออกไปแล้วนะคะ ก็ จะได้ความสมหวังกลับมานะคะ ทุกๆด้านนะคะ พอมาถึงเดือน กรกฎาคม นะคะ เดือนกรกฎาคมมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางนะคะ มีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางบ่อยๆนะคะ มีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางอาจจะไปเดินทางไปต่างประเทศนะคะแต่ว่าดูแล้วน่าจะเป็นการเดินทางที่เกี่ยวกับงานนะคะ ในเดือนสิงหานะคะเหมือนคุณรู้สึกเบื่อนะคะมีความรู้สึกเบื่อนะคะถ้าเป็นเรื่องงานก็เบื่อ เกี่ยวกับงานที่ไม่ได้ต้องการทำแต่โดนยัดเยียดให้ทำนะคะ เรื่องเงินนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการถูกยืมเงินนะคะ เนี่ยมันเข้ามาประจวบเหมาะกับกันยาเลยว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ใจดีนะคะชอบให้ความช่วยเหลือคนอื่นนะคะยืมเงินไปเสร็จ ก็อาจจะไม่ได้คืนนะคะแถมเขามาช่วย เหมือนเขามาขออีกคุณก็ให้อีกเหมือนมันน้ำท่วมปากนะคะเขาอาจจะเคยมีบุญคุณอะไรกับคุณมาก็ได้หรือเคยช่วยเหลือกันมานะคะมันก็เลยเป็นประเภทที่โดนยัดเยียดให้นะคะในเรื่องของความรักนะคะ ก็ในเดือนสิงหานี่ก็เป็นอารมณ์ที่แบบ ถ้าคุณไปชอบเขา เขาก็ไม่ชอบคุณนะคะ หรือถ้ามีคนมาชอบคุณ คุณก็ไม่ได้ชอบนะคะ หรือถ้าเป็นคนที่เป็นคู่กันนะคะ เป็นแฟน เป็นสามีภรรยาเนี่ย ก็ออกแนวเบื่อๆกันนะคะ เหมือนแบบ ใกล้ชิดกันมาเยอะเกินไปนะคะ ก็ เหมือนบางทีความสัมพันธ์พอใกล้ชิดกันมากไปแล้ว มันไม่มีความเกรงใจกันนะคะ แต่เขาก็ให้เราทำอะไรเราก็ทำนะ แต่ทำแบบว่า <laughs> คุณก็ทำแบบ ไม่ได้เต็มใจอ่ะ ก็ทำไปอย่างนั้นนะคะ เดือนกันยานะคะ ก็คุณก็ตามนิสัยของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ เปย์อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเพื่อนจะคนรักนะคะ ค่อนข้างใจดีนะคะ เรื่องเงินนะคะ จนมาเข้าเดือน ตุลานะคะ ตุลา มันสืบเนื่องกันมาเลยค่ะ ตุลา The Death พฤศจิกา The Hangman แล้วก็ธันวานะคะ พระราชาถือดาบนะคะ เหมือนเรื่องมันสะสมมาเรื่อยๆ มันถึงทางตัน มันถึงจุดที่คุณเนี่ยแบบแก้ปัญหาไม่ได้ มันจะมีเรื่องที่คุณเนี่ยไม่สามารถแก้ปัญหาได้นะคะ แล้วก็จะวนเวียนปวดหัวอยู่อย่างนี้นะคะ มีอุปสรรคในช่วงท้ายปีของคุณนะคะ ช่วง 3 เดือนสุดท้ายเนี่ยจะมีอุปสรรค นะคะ อุปสรรคโดยเฉพาะอุปสรรคเรื่องที่เกี่ยวกับ ผู้ใหญ่แล้วกันนะคะ อุปสรรคที่เกี่ยวกับผู้ใหญ่นะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับหัวหน้างานของคุณนะคะ เหมือนเขาเตรียมฟาดคุณอะเขาเตรียมฟาดงานฟาดอะไรมาให้คุณนะคะ เป็นหัวหน้างานนะคะ เตรียมฟาดแล้วก็ ค่อนข้างที่จะ จู้จี้ค่อนข้างที่จะบ้าอำนาจด้วยนะคะ เจ้านายของคุณเนี่ยมันก็ส่งผลให้คุณเครียดพอสมควรนะคะ ในเรื่องงานนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องความรักนะคะ มันก็ หาทางออกไม่ได้เหมือนกันนะคะ แล้วคนที่คุณดิวด้วยหรือคู่ของคุณเนี่ยเขาอาจจะเป็นคน จุกจิกจู้จี้แล้วก็ชอบทำตัวเป็นผู้นำนะคะชอบทำเป็นตัวเป็นผู้นำแล้วเมื่อก่อนคุณก็ยอมมาตลอดอะ แต่มันมาถึงช่วงเนี่ยที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากยอม แต่ยังหาทางออกไม่ได้นะคะ นะคะในช่วง3เดือนสุดท้ายค่อนข้างจะเครียดนะคะ แล้วนะคะ The Empress นะคะไพ่สรุปทั้ง10ทั้งปีนะคะ ก็ยังไม่ได้แย่นะคะไพ่สรุปเนี่ยเขาก็บอกว่าคุณก็ไม่ได้แย่อาจจะเครียด อาจจะมีความเครียดนะคะ มีความเครียดแต่เรื่องเงินก็ไม่ได้ขาดมือนะคะ แม้ว่าจะมีคนหยิบยืมไปบ้างแม้ว่าจะไม่ได้อยากให้ใครแต่ก็ต้องให้แต่เรื่องเงินไม่ได้ขาดมือนะคะเรื่องความรักนะคะ ก็มีทั้งช่วงเวลาที่ดีแล้วก็ช่วงเวลาที่เครียดนะคะ คละเคล้ากันไปนะคะ ส่วนเรื่องงานเนี่ยนะคะ ก็ ค่อนข้างไปในทางที่ อย่างที่บอกว่าคุณไม่กล้าตัดสินใจเพราะว่าหัวหน้าคุณดุด้วยนะคะจากไพ่ใบที่12หัวหน้าคุณดุคุณเลยไม่กล้าตัดสินใจแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คือพูดง่ายๆว่าไพ่เขาบอกอย่าอ้อม มีอะไรให้ไปคุยกับหัวหน้าตรงๆไม่ต้องอ้อมไม่ต้องอ้อมไปไกลนะคะไม่ต้องลังเลหัวหน้าคนนี้ เป็นคนดุคนโหดนะคะก็จริงแต่เขา ต้องการนะคะที่จะ รับให้ผู้ร่วมงานเนี่ยพูดตรงๆกับเขามากกว่านะคะ เรื่องที่ต้องระวังเรื่องเงินก็คือนะคะสรุปนะคะเรื่องที่ต้องระวังเรื่องเงินก็คือการถูกหยิบยืมนะคะโดยที่เราไม่เต็มใจ นะคะเหมือนมัดมือชก นะคะเหมือนเป็นคนที่เคยช่วยเหลือกันมาเราก็เลยจำใจที่ต้องให้เขา นะคะหรืออาจจะเป็นคนในครอบครัวเรานั่นแหละนะคะ นะคะ เราก็ให้ระวังเกี่ยวกับ อุบัติเหตุการเดินทางนะคะหรือว่า มีเกณฑ์ที่จะต้องเสียตังค์เพราะว่าเกี่ยวกับรถด้วยนะคะจะต้องซ่อมรถนะคะในปีนี้นะคะ แล้วก็ใครนะคะที่หวังนะคะที่จะ มีบุตรนะคะก็มีเกณฑ์เหมือนกันนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะมีบุตรเหมือนกัน นะคะ ในปีนี้นะคะ สำหรับคนชาวราศีกุมภ์นะคะสายก็ขอให้ชาวราศีกุมภ์ตลอดทั้งปีเฮงเฮงปังปังทุกคนจ้า